รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะคะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าค่ะ เรื่องของธรรมะดีๆ และข่าวสารที่น่าสนใจเรานำมาฝากกับคุณผู้ชมเป็นประจำ และวันนี้ก็เช่นกันอย่าพลาดติดตามรับชมเลยนะคะ เรื่องราวต่างๆ วันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย ทางช่องททบห้าทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดหันเตยนะคะตำบลประทายอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ภายในวัดหันเตยนะคะ ก็กำลังก่อสร้างสิ่งต่างๆ มากมายภายในวัดนะคะค่ะและภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่วัดหันเตยก็จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ ก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตกันได้นะคะ ค่ะและภายในวัดหันเตยนะคะ ก็ยังไม่มีเจ้าภาพกฐินนะคะ ก็เชิญชวนท่านสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินกันได้ และอีกอย่างนะคะที่วัดหันเตยนะคะ ก็มีสามเณรมากมายเลยนะคะ ที่หลวงพ่อท่านเนี่ยก็ได้ทรงเมตตานะคะ อุปการะสามเณรนะคะด้วยการทรงเสียเล่าเรียนนะคะ ก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ ที่อยากจะมาอุปถัมภ์เณรนะคะ ก็เชิญชวนได้ที่วัดหันเตยนะคะ และภายในวัดหันเตยนะคะ จะเป็นไปมาอย่างไรมีสาระ หรือว่ามีความสวยงามอย่างไรเดี๋ยวตามจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดหันเตยไปเลยค่ะ
ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระมหานันติสเทโว เจ้าวาดวัดหันเตยตำบลพะทาย อำเภอพะทายจังหวัดนครราชสีมา จะได้มาบอกบุญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ ที่ศรัทธาในบวรพุทธศาสนา ได้มาร่วม ได้มาเที่ยวงาน ตอนนี้ทางวัดก็ได้สร้าง พญานาครอบกำแพงแก้วอุโบสถ ยังไม่เสร็จก็ขอเรียนเชิญเจริญพรสาธุชนทั้งหลายมาร่วม เป็นเจ้าภาพ แล้วก็ทางวัดก็ยังจะสร้าง ลานธรรมแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโรงครัว ให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายมาร่วม สร้างบารมีร่วมกัน และอีกอย่างหนึ่งคือทางวัดก็จะมีงานประจำปี งานปิดทองฝังลูกนิมิตโบสถ์หลังใหม่ ของวัดบ้านเตยที่สร้างเสร็จแต่ยังไม่ได้ปิดทอง ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีปิดทอง ฝังลูกนิมิตของวัดบ้านเตยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เป็นงานพุทธภิเษกทั้งวันทั้งคืน ก็นิมนต์พระเกจิ ห้ารูป ด้วยกันที่มานั่งปรกอธิษฐานจิต แล้วก็ทางวัดได้สร้างเหรียญ หลวงพ่อ หลวงพ่อพระพุทธชินราช รุ่นมั่งมี ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ไปบูชา เพื่อจะให้เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตให้กับครอบครัว แล้วก็วันนั้นก็จะมีมหรสพ ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ชมตลอดทั้งงานทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน ดังนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจนถึงวันที่ สี่ มกราคม วันสุดท้าย วันที่สี่เป็นงานตัดหวายฝังลูกนิมิตดังนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ญาติโยมมาร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกบริวาร แล้วก็มีลูก เอก ลูกรองเอก ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมคนไหนที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพ ก็ติดต่อทางวัดได้ที่อาตมาภาพตอนนี้ทางวัดก็ยัง หาเจ้าภาพทอดกฐินถ้าญาติโยมคนไหนที่จะร่วม เป็นเจ้าภาพหรือว่าจะเป็นเจ้าภาพกฐิน ให้ทางวัดบ้านหันเตยก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทางวัดก็ยังขาดแคลนทุนทรัพย์ในการก่อสร้างอีกอย่าง เยอะก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ รับชมรับฟังให้มาร่วมกันมาร่วมบริจาคมาร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันทั้งเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพงานปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วก็ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพ ทาสีอุโบสถ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร เพราะว่าต้องทาสีใหม่ก่อนที่จะถึงวันงานปิดทองก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกท่านทุกคน ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมที่ได้รับ ฟังได้รับชมในทางช่องทีวีก็ขอให้ญาติโยมนั้นจงมี ความผาสุกด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพ ส่งผลให้มีเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรปีละหลายล้านตัน ซึ่งมีการกำจัดวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร โดยวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่าย ซึ่งเกษตรกรนิยมคือการเผา ถึงแม้วัสดุเหลือใช้เหล่านี้สามารถนำกลับมาผลิตเป็นปุ๋ยหมักได้ แต่เกษตรกรบางส่วน เห็นว่าการผลิตปุ๋ยหมัก หรือนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปใช้ มีกระบวนการที่ยุ่งยากใช้เวลานานไม่สะดวกในการใช้ ส่งผลให้วัสดุเหลือใช้เหล่านี้ถูกกำจัดหรือปล่อยทิ้งทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน
กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต ห้า ได้ร่วมสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการผลิตปุ๋ยหมักจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และวัสดุอินทรีย์อื่นๆในชุมชน ด้วยสารเร่งพอดอ เพื่อนำวัสดุเหล่านั้นกลับมาใช้ปรับปรุงบำรุงดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยในปัจจุบันเกษตรกรบ้านหนองยางได้รวมกลุ่มนำวัสดุในชุมชน มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยกำจัดขยะอินทรีย์ในชุมชน
จุดเริ่มต้นของโครงการจุดตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นดินทรายแห้งแล้งไม่มีอะไรเลยนะก็เริ่มต้นคือมีการเอาตัวอย่างดินไปวิเคราะห์นะครับว่าดินมันเป็นยังไงต้องการอะไรขาดอะไรพอเรารู้ว่าดินตรงนี้มันต้องการอะไรโอเคเราก็มาทำร่วมกันทางสถานีพัฒนาที่ดินได้เข้าให้ความรู้เกษตรกรเช่นก็ทำปุ๋ยหมักน้ำหมักพอดสองต่างๆปลูกแฝกปอเทืองกากน้ำตาลพวกนี้นะครับเราจะสอนให้เขาใช้สิ่งที่มีอยู่รอบตัวมาทำการเกษตรได้นะครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรู้จักนำวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรต่างๆมาใช้เพื่อปรับปรุงบำรุงดินโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นหลังจากที่เราได้มาดำเนินการตรงนี้แล้วนะครับเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไหมอันนี้ตอบได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าดีขึ้นอย่างมากเลยครับจากที่เคยทำไร่ทำนาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนำนวัตกรรมใหม่มาดำเนินการตอนนี้ก็มีหลากหลายอาชีพเห็นไหมครับตอนนี้มีการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักต่างๆลดต้นทุนลงแบบจากที่เคยลงทุนไร่ละพันเหลือห้าร้อยแต่ขายได้พันอันนี้คือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชัดเจนเลยนะครับว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตเกษตรกรดีขึ้นครับ
นายบรรจงแสนยมูล หมอดินอาสาดีเด่น กรมพัฒนาที่ดิน คว้ารางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นแบบอย่างในการนำแนวทางที่ได้รับจากการฝึกอบรม สู่การปฏิบัติเพื่อการพัฒนาที่ดินของตนเอง โดยการอนุรักษ์ พัฒนา ดูแลดินและที่ดินทางการเกษตร และความสำเร็จที่โดดเด่นในการปรับปรุงบำรุงดิน แก้ไขปัญหาเรื่องดินทราย นอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการของกรมพัฒนาที่ดิน มาถ่ายทอดความรู้และเป็นแบบอย่างให้แก่เกษตรกรทั่วไป และชุมชนสร้างรายได้ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ที่ดินตรงนี้นะครับแต่ก่อนดินเสื่อมคุณภาพก็ดินเสื่อมคุณภาพเวลาที่เราจะปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามผลผลิตก็ตกต่ำนะครับทำให้พี่น้องนะครับเกิดความทุกข์พอเรารู้ว่านะครับสภาพดินของเราแย่นะครับเราก็พยายามที่จะหาหน่วยงานเข้ามาช่วยสนับสนุนทางเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดมหาสารคามและก็สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตห้านะครับท่านก็ลงพื้นที่มาให้คำแนะนำอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องของสภาพดินการปรับปรุงแก้ไขจากนั้นพออบรมเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ฝึกการฝึกทำน้ำหมักทำแบบไหนอ่าหอยเชอรี่อย่างเงี้ยที่มันมีอยู่ในพื้นที่เยอะๆแทนที่เราจะทิ้งไปใช่ไหมครับพอได้รับองค์ความรู้ปั๊บเจ้าหน้าที่มาสอนวิธีการนำมาใช้ใช้ประโยชน์ก็เกิดองค์ความรู้จากนั้นในเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับก็มีอย่างพืชสดนะครับการปลูกปอเทืองท่านก็สนับสนุนปอเทืองเข้ามา
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดแจ้งลำหินนะคะตำบลบึงคำพ้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะภายในวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะที่วัดแจ้งลำหินนะคะจะมีงานทอดกฐินนะคะขอเชิญชวนท่านสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานทอดกฐินได้นะคะร่วมจองผ้าไตรบริวารนะคะได้ที่วัดแจ้งลำหินนะคะใครที่มาไม่ได้นะคะติดต่อหลวงพ่อนะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดแจ้งลำหินนะคะจะมีความเป็นมาแมงไรน้องจิ๊บจะพาท่านสาธุชนนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ทุกท่านที่กำลังได้รับชมรายการ วิถีธรรมวิถีไทยอยู่ ในขณะนี้ อาตมาภาพก็พระใบดิกาพิษณุเขมวิโล เจ้าวาดวัดแจ้งลำหิน ตำบลบึงกระพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ในวันนี้ทางรายการ ก็ได้มา ทำรายการเพื่อจะได้เผยแผ่เป็นการบอกบุญประชาสัมพันธ์แก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่วัดแจ้งลำหินแห่งนี้ คือที่วัดแจ้งลำหินนี้ก็ ก็สร้างมานาน นับร้อยปีแล้ว ที่สถานที่แห่งนี้ที่อาตมา ได้นั่งอยู่นี้ก็คือวิหารหลวงพ่อพุทธโสธร ซึ่งก็ อยู่ประดิษฐาน ในวิหารแห่งนี้มาเป็นเวลา เกินเกินแปดสิบปีนะ หรือว่าร่วมร่วมร้อยปีแล้วก็มี ผู้คนเป็นจำนวนมากให้ความ เคารพนับถือ หลวงพ่อพุทธโสธรในวิหารนี้ ก็มีญาติโยมมา ปิดทองมาขอพร หลวงพ่อโสธรกันอยู่เป็นประจำไม่ได้ขาดก็มี ถวายสังฆทาน บ้างแล้วก็ มีการมาปล่อยปลาหรือว่าให้อาหารปลา ซึ่งหน้าวัด แจ้งลำหินนี้ก็มีปลา เป็นจำนวนมากอยู่ ก็มีญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล ได้มาให้อาหารปลากัน เป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันไหนที่เป็นวันหยุดนะก็จะมากันมากหน่อย ทางวัดแจ้งลำหินตอนนี้ก็ ในเรื่องการ ศาสนา สมบัติเนี่ย เราก็ต้อง ดูแลรักษาแล้วก็ บูรณะปฏิสังขรณ์ให้อยู่ ในสภาพที่ดี ส่วนไหนตรงไหนที่มีการชำรุดทรุดโทรม เราก็บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ เพื่อให้เป็นความสะดวกแก่ญาติโยม ในการที่เข้ามาบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศลกันดังนั้น ทางวัดแจ้งลำหินนี้ก็ ในปีนี้ก็มีกำหนดทอด กฐินสามัคคี ในวันที่ห้าพฤศจิกายน สองห้าหกหกนี้ ก็จะมีการทอดกฐินกัน เวลาก็ ประมาณ สิบโมงก็จะถวายผ้ากฐิน ก็ถ้าญาติโยมท่านใดจะมีจิตศรัทธา ที่จะมาร่วมบุญ กองบุญกองกุศลกฐินสามัคคี ในวันที่ห้าพฤศจิกายน สองห้าหกนี้ก็ ก็ขอ เจริญพรเรียนเชิญ ทุกๆท่านมาร่วมบุญกันได้ที่วัด แจ้งลำหินนี้ตามวันและเวลาที่ได้กล่าวมานี้ ขอ ให้ทุกท่าน ที่ได้ชมรายการนี้อยู่จงมี อายุวันนะ สุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ประสงค์สิ่งใดเป็นไปโดยชอบธรรมแล้วขอจงสำเร็จโดยเร็วพลันโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สนับสนุนรายการโดย Enmark Plaza และ Happy Land Center
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพพระครูสุนทรวีระวงศ์เจ้าคณะแขวงบางกะปิเจ้าวัดวัดศรีบุญเรืองแขวงหัวหมากเขตบางปิงเทพมหานครที่วัดศรีบุญเรืองแห่งนี้เป็นวัดที่มีพระภิกษุและสามเณร จำพรรษาอยู่เป็นจำนวนมากเนื่องจากทางวัดได้จัดให้มีการเรียนการศึกษาซึ่งสามเณรแต่ละรูปได้มาจากทุกภูมิภาคของประเทศไทยฉะนั้นทางวัดจึงจัดให้มีการเปิดการเรียนการสอนโรงเรียนปริยัติธรรมแผนก นักธรรมบาลีและโรงเรียนปริยัติสามัญฉะนั้นญาติโยมสาธุชนที่ชมรายการอยู่นี่ก็ขอเจริญพรว่าที่วัดศรีได้จัดให้มีกิจกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น วันนักขัตฤกษ์ต่างๆหรือว่าวันที่สำคัญสำคัญ ก็จะมีการจัดให้มีการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วที่วัดศรีบุญเรืองนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่ห้าสิบสามนอกจากการที่มีการ สอนพระภิกษุและสามเณรที่จัดขึ้น มีทั้งนักธรรมบาลีมีทั้งปริยัติสามัญม หนึ่งถึงม หกให้โอกาสกับเยาวชนลูกหลานญาติโยมทั้งหลายที่ได้เข้ามา เพื่อการศึกษาผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ก็จะมาเรียนศึกษาที่วัดศรีบุญเรืองและก็จัดให้ วันนี้ก็จะเจริญพรให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบเรื่องของการที่วัดศรีบุญเรืองได้จัดให้มีกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปฏิบัติธรรมถวายเฉลิมพระเกียรติพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และนอกจากนี้ก็จะมีการ จัดกิจกรรมในเรื่องของการให้ขวัญและกำลังใจญาติโยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากประสบกับปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา สามสิบ ปีมาเนี่ยซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจและก็ความเป็นอยู่ของญาติโยมหลายหลายที่หลายทางนะฮะ ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพอยากจะเจริญพรให้ทราบว่าในปีนี้ที่วัดศรีบุญเรืองได้บูรณะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะฮะในอุโบสถรอบอุโบสถด้วยแก้ปัญหาด้วยการปรับปรุง ถมพื้นดินถมพื้นบริเวณรอบโบสถ์นี้ซึ่งรอบโบสถ์นี้มีพื้นที่นี่ หนึ่งพันห้าสิบ ตารางเมตรต้องใช้งบประมาณ ในการที่จะมีการถมแล้วก็ปูกระเบื้อง ปูหินให้ยกระดับเหนือขึ้น สูงกว่าน้ำ คลองแสนแสบฉะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพในการ แก้ปัญหาน้ำท่วม ในการปรับปรุงพัฒนาฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มีส่วนร่วมก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ ช่วยเหลือ พัฒนาพระพุทธศาสนาเกิดความเจริญรุ่งเรืองเขาเรียกว่าเป็นการสร้างสวรรค์สมบัติสร้างคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาในเรื่องของ ถาวรวัตถุนั่นเองท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพก็ขอให้ติดต่อได้ที่เจ้าวาดหรือว่าที่ กองงานเลขาของวัดศรีบุญเรืองท่านใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพนะก็จะได้รับวัตถุมงคลจากทางวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วทางวัดได้มี การทำวัตถุมงคล ก็มีหลวงปู่สุโขทัย วัดศรีบุญเรืองเป็นพระพุทธรูป ที่มีอายุมากที่สุดเจ็ดร้อยปี เจ็ดร้อยกว่าปี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักสามสิบสองนิ้วนะฮะประดิษฐานที่อุโบสถวัดศรีบุญเรืองเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะและมีญาติโยมในละแวกนี้มีความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง ที่วัดนี้ก็จะมีตั้งท้าวเวสสุวรรณ ไว้ที่หน้าพระอุโบสถเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายเป็นที่พึ่งทางจิตใจ ในการที่เข้ามาที่วัดและก็ได้ ไปสักการะบูชาและก็ตั้งจิตอธิษฐานตามที่มีความปรารถนาท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ก็ขอ คุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยบารมีหลวงปู่สุโขทัยวัดศรีบุญเรืองยังช่วยดลบันดาลประทานพร ให้กับโยมและสาธุชนทั้งหลายที่รับชมรับฟังขณะนี้จงประสบกับความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยเป็นอันตรายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่ไม่เหลือวิสัยปุถุชนจะพึงมีพึงได้แล้วก็ขออำนาจบุญญาบารมีกุศลสถานีให้เกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายพบในสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลพบกับจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเถิดขอเจริญพรและอนุโมทนา
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพ
และในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเรามีมาฝากกับคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ต้องบอกว่า เป็นคาบเกี่ยวกับใกล้จะฤดูหนาวแล้วนะคะ บางพื้นที่เนี่ยหนาวแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ต้องลอง search หาดูนะคะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีข้อมูลมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคย นอกจากนี้ข่าวสารที่น่าสนใจมีมาให้คุณผู้ชมเป็นประจำอยู่แล้ว ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
คนรักเลยเตรียมตัวให้พร้อมกับงานใหญ่รับฤดูการท่องเที่ยวถึง สอง งานด้วยกัน กิจกรรมคอนเสิร์ตเชียงคานเฟสติวัลครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมนต์ฮักเชียงคานในวันที่ เก้า และ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านติดดินที่อำเภอเชียงคาน ชูจุดแข็งของแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคานมาเป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นอัตลักษณ์ของเชียงคาน รอพบศิลปินที่จะมาร่วมงานทั้งสองกิจกรรมทำใจฟูได้แน่นอน และยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติที่จังหวัดเลย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์พร้อมมั่นใจว่าจะช่วยสร้างรายได้หมุนเวียนจากการจัดงานไม่น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
มหกรรมคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็ว่าได้ของจังหวัดเลยเราจัดงานด้วยกัน สอง รูปแบบ สอง สไตล์ สอง กิจกรรมนะครับในเรื่องของเชียงคาน Festival ครั้งที่ หนึ่ง อีกงานหนึ่งนะครับอีกสไตล์หนึ่งเลยครับเป็นลูกทุ่งหมอลำซึ่ง สอง แบบ สอง สไตล์นี้ครับก็จะสร้างสีสันสร้างกิจกรรมให้เกิดขึ้นกับเมืองเชียงคานจังหวัดเลยได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆมหกรรมคอนเสิร์ตทั้งสองงานครับ เตรียมพร้อมเตรียมรอต้อนรับให้นักท่องเที่ยวกลับมาเยี่ยมจังหวัดเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะเออ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ดี อี และ ดีป้าจัดงาน Digital Tourism Unbox Tech Conference สำหรับคนท่องเที่ยวแห่งปี พร้อมยกขบวนวิทยากรผู้เชี่ยวชาญและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ร่วมมอบสาระความรู้และแนวคิดดีๆ ผ่านเวทีเสวนาและกิจกรรมเวิร์กช็อปมอบประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการ Travel Tech ชั้นนำและขับเคลื่อนโครงการเปิดเมือง เปิดท่องเที่ยวไทยด้วยดิจิทัล ชู Thailand Connect แพลตฟอร์มท่องเที่ยวแห่งชาติเชื่อมต่อโอกาสทางธุรกิจแบบไร้ขีดจำกัด และเปิดตัว Utility Token กระตุ้นการใช้จ่ายเพิ่มการซื้อซ้ำเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยด้วยดิจิทัล
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่เรามาเตรียมความพร้อมในการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะครับว่าการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นภาคบริการเนี่ยสามารถทำรายได้เข้าประเทศได้ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาล ได้มีการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงดีอีกับภาคเอกชนในเรื่องของ Thailand Connect ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้การท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวนะครับได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็เชื่อว่าภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะเป็นภาคหนึ่งที่สามารถทำรายได้เข้าประเทศได้นะครับ
ตัว Thailand Connect เรามีตัวทั้งหมดรายการอยู่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับผู้ประกอบการท่องเที่ยวเข้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าจะมีตัวรายผลิตภัณฑ์หรืองานบริการต่อเนื่องอีกประมาณสัก สองแสน รายการนะครับ ผลกระทบน่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาทขึ้นไปนะครับนี่คือภาพรวมที่เราประเมินไว้หลังจากที่โครงการเริ่ม launch
สมาคมการค้าธุรกิจศูนย์บริการทางโทรศัพท์ไทย ศูนย์กลางการประสานงานเผยแพร่ข่าวสารระหว่างบุคคลสถาบัน องค์กรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ Contact Center ทั้งในและต่างประเทศ จัดงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที ซี ซี ที เอ Contact Center Award สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด เพื่อส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจและศักยภาพ Contact Center ไทย ให้มีคุณภาพเทียบเท่าสากล แบ่งรางวัลเป็น สอง ประเภท ได้แก่ ประเภทองค์กรและประเภทบุคคล รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รางวัล ณ โรงละครอักษรา King Power
การประกวด Contact Center Award นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพขององค์กร หรือการทำงานที่พัฒนามากขึ้น ขอแสดงความยินดีกับบริษัทที่ได้รับรางวัลทุก ๆ บริษัท แล้วก็ชาว Contact Center ทุก ๆ คนด้วยนะครับ
ปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้เป็นรางวัล Best Contact Center ค่ะ มันคือกำลังใจค่ะที่ทางสมาคมให้กับน้องๆที่ทำงานหนัก
Prudential เป็นปีที่ สอง ที่ได้รับรางวัลนี้ติดต่อกันนะครับ ขอบคุณสมาคมด้วย เพราะมันสร้างขวัญกำลังใจให้กับบริษัท แล้วก็พนักงานที่ให้บริการลูกค้านะครับ ให้พวกเราเนี่ยไม่หยุดพัฒนาในการทำงานเพื่อมอบประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้า
พยายามอย่างดีที่สุดที่จะทำให้อุตสาหกรรมของเราเติบโตนะครับ แล้วก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ
ดักโดนัท โดนัทยอดนิยมจากสหรัฐอเมริกา เปิดบริการแล้วที่สยามดิสคัฟเวอรี่ ปักหมุดเป็นที่แรกในเอเชีย มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่แป้งโดนัทเค้กวานิลา ทำสดใหม่ทันทีที่สั่ง เลือกรสชาติในแบบที่ชื่นชอบเองได้กับเมนูโดนัทกว่า ยี่สิบ รสชาติ เปิดบริการทุกวันที่ชั้น เอ็ม สยามดิสคัฟเวอรี่
So we're, uh, we're located in Siam Discovery, M floor, right next to the B T S walkway. Our operating hours are ten to ten every day, so please, uh, feel free to come and, uh, enjoy our donuts.
ไอ ซี เอส Lifestyle Complex ร่วมกับ Lotus Privé จัดกิจกรรม Family Cooking Battle ศึกรวมพลังยกครัว โดยนางสาววรวรรณเพียรลิขิตวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานการตลาด Lotus ตอกย้ำจุดแข็งของ Lotus ในการเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับอาหารที่ Lotus Privé ณ ไอ ซี เอส Lifestyle Complex ซึ่งเปิดพื้นที่ให้เชฟรุ่นจิ๋วและครอบครัวร่วมแข่งขันโชว์ฝีมือทำอาหาร พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้จากเชฟชื่อดัง มีครอบครัวคนดังอย่างลีเดียสรันรัตน์ร่วมกิจกรรม ซึ่งงานจะมีถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Lotus Privé บริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดยุงและแมลงภายใต้แบรนด์อาร์ตจัดกิจกรรมอาร์ตร่วมใจไล่ยุงร้ายสู้ภัยไข้เลือดออกปีสองเพื่อให้คนไทยปลอดภัยจากยุงร้ายและกำจัดไข้เลือดออกให้หมดภายใน ห้า ปีได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ทาคุโระทาสกะอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยร่วมเสวนาความร่วมมือการแก้ปัญหาไข้เลือดออกการให้ความรู้และวิธีการป้องกันตัวเองจากโรคไข้เลือดออกรวมถึงเป็นสักขีพยานในการมอบเงินหนึ่งล้านบาทจากโครงการอาร์ตร่วมใจไล่ยุงร้ายสู้ภัยไข้เลือดออกปีสองให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก
あのもともと
このシーエスアール活動を
มิสเตอร์เคนทาโร่ซาโตะ ประธานบริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัดกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานที่ต้องการลดปริมาณของผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกในประเทศไทยโดยพยายามให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวเองจากโรคไข้เลือดออกส่วนการมอบเงิน
強めている目的はですね、えっと、デング熱の感染者になっている方々をあの減らすというのがあの目的になっておりまして、あと自ら自分たちで予防できるっていうことの大切
หนึ่งล้านบาทให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนั้นเพราะเล็งเห็นว่าไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะเป็นเด็กน่าจะช่วยพัฒนาแก้ไขให้เด็กๆปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกได้มากขึ้น
なことをですね、理解してほしいために改めてあの力を入れています。タイではそのデングフィーバーになっている人たちが、えー、そこを注力してやっていこうということで決めました。
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
สิ่งที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าในรายการวิถีธรรมวิถีไทย วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ